เป็นครูสอนภาษาจีนเด็กๆเล็กๆค่ะ
โอ้นี่มาแนวเดียว
ค่ะ <laughs> ก็เลยสนใจฉือจี้ค่ะ
ภาษาจีน อ่า
ค่ะ ค่ะ จบบัญชีจบบัญชี
ทุกวันนี้อาชีพ
ตอนนี้รักษาสุขภาพอย่างเดียวเพราะว่าเราผ่ามะเร็งมดลูกกับเต้านม
สบายแล้ว โอ้ยสบาย
แล้วก็เลยสนใจมาฟังอาจารย์
ต้องฟังเรื่องดนตรีพวกนี้ให้ได้นะ
ค่ะ
จะ
ใช่ไหมคะ
ดนตรีนี่แหละดนตรีเนี่ยจะทะลวงเข้าไปหากำจัดเซลล์มะเร็งได้หมดเลย
อ๋อสนใจค่ะ
เพราะว่ามะเร็งมาจากความเครียด
อ๋อ
นะ ไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มนี่ก็ลดความเครียด ไม่ว่าจะเป็น นี่เมื่อวานเนี่ยไปฟังเขาบรรยายเรื่อง อะไร กลิ่น therapy อะนะ
อโรมา
อโรมา
aromatherapy ก็เป็นตัวคลายความเครียด แต่ผมบอกให้นะถ้าที่ผมทำดนตรีเนี่ยสุดยอดในการ ทะลวงเข้าไปโดยเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย ตัวแสบตัวร้ายของเราเลย
อ๋อค่ะ
ตัวที่ทำให้เราเครียดเนี่ย แต่คุณเอาเข็มแทงไม่ได้ ดมเนี่ยมันก็ดมเข้าไปได้ระดับหนึ่งนะก็เมื่อวานนี้ดมดูก็ดี แต่ใช่ไหมดนตรีเนี่ยมันเข้าไป มันชอนชัยเข้าไปอย่างที่เรียกว่าเหลือจะบรรยายนะแต่พรุ่งนี้เรามาฟังดูนะครับพรุ่งนี้จะบรรยายเรื่องดนตรีผมไปเรียนมาดนตรีหมดเงินไปเป็นล้านๆนะ
พวกคลื่นเสียงบำบัดใช่ไหมครับความถี่
ก็เป็น คลื่นเสียงบำบัดนะย่องอิงเวียเจเจ จิงรั่วใช้ดนตรีทลายทะลวงเข้าไปหาทำไมคนจีนเขาสามารถพูดได้ว่าดนตรีมีห้าธาตุไม่มีประเทศไหนในโลกนี้พูดได้ว่าดนตรีมีห้าธาตุนะ
แล้วมันเป็นเสียงดนตรีอะไร
จีนก็คือ ก็อย่างสมมติเราพูดถึงบีโธเฟนพูดถึง อะไรในคนหนึ่งอะ
คลาสสิกใช่ไหม
โม โม
โมซาร์ท
โมซาร์ท
พวกเนี้ยเขาบอกเขาจริงๆเขาเก่งแล้วนะถ้าจริงๆผมพยายามฟังเนี่ยก็เก่ง
เพลงคลาสสิก
แต่มันยังไม่สามารถแยกได้ว่าจะจู่โจม ซ่อมหรือสร้าง
อืม
แต่ของจีนเนี่ยมันระบุเลยว่าใช้อุปกรณ์ตัวนี้ตัวนี้แทงเข้าไปที่กระเพาะอุปกรณ์ตัวนี้แทงไปที่ปอดอุปกรณ์ตัวนี้แทงไปที่ตับ ละเอียดขนาดนี้เลยอ่ะนะ
เพราะฉะนั้นดนตรีเป็นสไตล์จีนที่มารักษา
ก็จริงๆลูกหลานของคนรุ่น มันไม่มีความรู้ไง
อืม
และแม้แต่ในจีนกันเองเนี่ยผมก็ยังแยกได้ว่าไอ้นี่ปลอม <laughs> ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนะ
อืม
แต่ถ้าฟังดนตรีเนี่ยโอ้โห มันแทง จี๊ดเข้าไป เราเอาความรู้สึกของเราสัมผัสได้นะ และที่จริงกว่านั้นมันจะ เคลื่อนตัวเราได้ด้วยนะ สามารถที่จะขยับตัวเรา ท่านเปิดเพลงดิน ร่างกายเราเคลื่อนไปที่นี้เปิดเพลงน้ำเอามันไปที่หนึ่ง ก็เราไม่ได้ใส่
สมัยก่อนเคยไปที่ตรงหาดจำลองตรงสะพานควายค่ะมันก็เปิดเพลงอะไรไม่รู้ค่ะแล้วเห็นคนแก่นะคะเขาทำตัวโค้งงอแล้วก็เขาท ทำเอาเท้าขึ้นข้างบนได้ด้วย
อ๋อเนี่ยเราไปเรียนที่เดียวกันอาจารย์เจียมสุจริตวิสารได้ปะ
ใช่ไม่ได้ไปเรียนค่ะแต่ไปดูสังเกตการณ์
ไปดูอ๋อ
แล้วแบบว่าเห็นคนแก่เขาแบบทำท่าในพิสดารที่เขาอะไม่น่าจะทำได้
นั่นแหละ
ที่ตรง
ที่ของพลตรีจำลองศรีเมือง
ใช่ค่ะเคยเดินเดินขึ้นไปดู
เนี่ยผมไปเรียนที่นั่นน่ะ
อ๋อนั่นเขาเรียนกันใช่ไหมคะ
คนอาจารย์เจียมเขาสอนนะ แล้วก็สอนแล้วก็เราไปดูแต่ว่าอาจารย์เจียมไปเรียนคนผมไปเรียนมาทั้งโลกอ่ะ
อ๋อ
ผมไปอเมริกาไปอินเดียไปดูของญี่ปุ่นไปดู
มี crystal bowl มีพร้อม
แล้ว
เสียงคลื่นเสียง
ผมประเมินได้เลยนะว่าไอ้พวก crystal bowl อะไรพวกเนี้ยมันโทนเดียวไง แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมว่าเขาพยายามขยายละเขาจะกลายเป็นหลายๆโทนละ
อ๋อ เป็นหลายๆโทน
กลายเป็นระฆังหลายลูกละ
แล้วพวกส้อมเสียงพวก
แต่ผมจะบอกว่าผมฉลาดมากผมบอกกูเรื่องอะไรเสียเวลาไปตีกูฟังเลย
<laughs>
พุ่งเข้ามาเลยแล้วตัวเรา ดูดซับ
อ่า
มันจะไม่เร็วกว่าเหรอ
แล้วต้องฟังคนเดียวไหมอ่ะ
คนเดียวหรือไม่คนไม่ผมหลับตาผมก็โลกส่วนตัวแล้ว นะ
เปิดแล้วก็
จะอยู่ใน YouTube เต็มไปหมดเลยถ้าเป็นคุณนั่งลงเนี่ย ผมเนี่ย พูดกับคุณนะก็คืออยู่แต่ผมเข้าไปในผมจะเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งซึ่ง คุณตามผมไม่ทันผมจะเข้าไปอยู่ในโลกนั้นแล้วผมก็จะไปคลายมัน ซึ่งพวกนี้คนจีนเก่งมาก แต่มันจะต้องมาจากการเริ่มต้นฝึกนะที่ผมพูดเนี่ยผมฝึกตั้งแต่ปี 2543 53 63 เกือบ30 ปีแล้ว มันทะลวงร่างกายเราจน ไวเขาเรียกว่าเซนซิทีฟมาก เวลาผมฟังดนตรีผมอยู่เฉยๆเนี่ย แต่ผมปุ๊บเดี๋ยวตัวผมจะโยกละ เพราะผมจะไม่ได้ติดยึดกับ ร่างกายนี้สักทีเดียว ผมจะแยกออกแล้วว่าในตอนไหนที่เราจะ เป็นตัวเราในตอนไหนที่เราจะหายคืนเข้าไปในจักรวาล เราจะไวในการดูดซับพลังงานข้างนอกเหมือนกับใบไม้ที่ห้อยอยู่เฉยๆเนี่ย พอลมพัดมามันจะพลิ้วเลย ถ้าผมนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวตัวผมพลิ้วได้ละ พลิ้วเหมือนใบไม้ที่ต้องลมเลยนะ มันทำให้เรา ชาร์จแบตชาร์จพลังงานได้ดีมากเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่โดยส่วนตัวแล้วผ่านมาทั้งชีวิตเลย เพราะตัวเองเป็นที่บอกแล้วตัวเองก็เป็นคนที่มีราคะโทสะโมหะเหมือนคนทั่วไป แต่ชาตินี้เหมือนกับ ระดมจอมยุทธมาแล้วเราก็ ยังไม่หยุดที่จะค้นคว้าศึกษาเข้าใกล้ คนที่เก่งกว่าเราเสมอ ผมจะพาคุณไปเส้าหลินก็ได้พาคุณไปบูตึงก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีรถมีเครื่องบินและเรามีภาษา นี่ก็คือสิ่งที่ เราค้นหาตัวเราเองค้น
อาจารย์คะที่ไต้หวันหนูเคยเรียนที่เมืองไทยมีหยวนซือเตียนอาจารย์ได้ไปศึกษาไหมคะ
นิดหน่อย
อ๋อ
นิดหน่อย
แต่
คือเป็นคนที่ประมวลความรู้
เขาบอก ค่ะ
ทุกเรื่องหยวนซือเตี่ยนก็คือ จุดในร่างกายเรามีประมาณ8จุดนะ
ครับ
จริงๆคราวนี้ก็เอามาด้วย
อ๋อ
แล้วเราไปขยี้มันไปถูมัน ก็คล้ายๆกับนวดหรือฝังเข็มนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็บวกกับการกินน้ำขิง นี่แหละคือหยวนซือเตี่ยน
เขาบอกว่าเรารักษามะเร็งด้วยสาบเย็นใช่ไหมคะเสร็จแล้วหายไหมล่ะให้เราไปลองหยวนซือเตียน แต่รู้สึกว่าข้างในมันคงแต่ตอนนี้ชื่อไซนัสอักเสบอยู่อะค่ะแล้วก็เจ็บที่อกก็เลยไม่รู้ข้างในเราร้อนหรือเปล่าค่ะ แล้วก็
อันนี้เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดเพราะว่าโรคมะเร็งมันมาจากเรื่องราว เพราะจริงๆนะเรื่องราวที่ค้างอยู่ในจิตใจเนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละคือมะเร็ง
อ๋อ ก็เคยไปมีอาจารย์คนหนึ่งที่ขึ้นไปภูแสงดาวค่ะอาจารย์จุ๋งเขาก็ใช้วิชาที่ดรโจอะค่ะspiritual healing ก็ดีดีขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะแต่เขาบอกว่าสงสัยต้องไปเรียนกับอาจารย์เขาแล้วล่ะที่เป็นคนฝรั่ง เพราะว่าเหมือนกับว่าเรื่องของเราเนี่ยมันลึกเกินกว่าที่เขาจะช่วย healing แล้วอะไร
คือแล้วพอพูดแล้วมันจะเสียอุณหภูมิเยอะมาก
อย่างนี้อาจารย์ อย่างนี้อาจารย์ต้องทาน B12 ด้วยไหมคะ
ไม่เกี่ยว
เพราะว่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ถ้าทานมังสวิรัติเนี่ยมันจะขาดอะมิโนบางตัว
ก็ให้มันขาดไป
นะคะ แล้วจะร่างกายแข็งแรงเหรอคะ
อ๋อ
ร่างกายเนี่ยมันเกินกว่าที่มนุษย์จะมาบอกว่าขาด B12 อย่าไปเชื่อมัน
อ๋อ อ๋อ
มันสามารถที่จะหานี่มาแทนหาใช่ไหมคุณไปดูคนจากแอฟริกามันกินอะไรไม่เห็นจะกินอะไรเลย
อืม
มันไม่ได้กินวิตามินอะไรเลย
ค่ะ
นะเราขาดมันบ้าง จะแข็งแรงขึ้นมากกว่า โดยคนเดี๋ยวนี้ถ้าไปเชื่อแนวตะวันตกนะก็มันเห็นตายกันไปหมดแล้วมะเร็งเกาต์เบาหวาน ศาสตร์ความรู้เหล่านี้นะแค่เอาไว้อิงนิดหน่อย อย่างผมได้อย่างมากก็กินวิตามินซีนิดหน่อย แต่ศาสตร์แพทย์ตะวันตกไม่เชื่อเลยพูดตรงนะ เหมือนกับจะพูดว่า มียุคเนี่ยตอนนี้เขาจะเปิดโอลิมปิกนะ มีชาวฝรั่งเศส2คนที่มีชื่อเสียงมาก คนหนึ่งคือหลุยส์ปาสเตอร์
ครับ
หลุยส์ปาสเตอร์นี่แหละเป็นตัวบอกว่าเชื้อโรคคือเชื้อโรค แล้วเราต้องเอากล้อง โทรทัศน์มาขยาย แล้วก็บอกว่าในโลกใบนี้ มีเชื้อโรคอยู่เป็นกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น แล้วก็เชื้อโรคตัวนี้ก็จะแปลงมาเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนี้ แล้วก็เลยกลายเป็นศาสตร์แพทย์ตะวันตกทุกวันนี้ ใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องไปคิดตัวยาตัวนั้นมาแก้ตัวนี้ มันเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน พอคุณคิดแบบแยกส่วนแล้วร่างกายคุณถูกแยกส่วนเลย คุณไปรักษาตับแต่มันไปทำลายไตคุณรักษาไตมันไปทำลายหัวใจคุณรักษาหัวใจมันไปทำลายกระเพาะ แล้ววิธีคิดอย่างเงี้ยเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน ผมเนี่ยนะไม่กลัวโควิดเลย ทุกอาทิตย์ผมจะไปเดินเยาวราชแล้วก็ดูดเชื้อโควิดเข้าไปในตัว <laughs> เพราะผมเชื่ออีกคนหนึ่งซึ่งเกิดในยุคของหลุยส์พาสเตอร์ชื่ออังตวนเบลชัม อังตวนเบลชัมบอกว่าเชื้อโรคเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมนะ เมื่อคุณ อากาศดีอาหารดีพักผ่อนดีขับถ่ายดี เชื้อโรคมันจะทำอะไรคุณได้นี่ ผมมาแนวนี้เลย แล้วก็เนี่ยทำอุณหภูมิให้อุ่นร้อน เคลื่อนไหวขับถ่ายให้ดี มันก็อยู่ได้ แล้วร่างกายเดี๋ยวมันจะแปลงร่างไปหา B12 เอง หรือขาดบ้างร่างกายบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆวิธีคิดแบบนี้นะ
จิตเตนะนิยติโลโกไหมครับ โลกจะหมุนไปตามจิตตามความคิดของคุณ องค์ศาสดาได้พูดอย่างเงี้ย มนุษย์เรามันขับเคลื่อนด้วยความคิดด้วยจิตด้วยไหม
สำคัญมากแต่ยืนยันให้ดูว่า เป็นแนวนี้เป็นแนวนี้แล้วก็อันโตนเบลแชมเนี่ยอายุยืนกว่าหลุยส์พาสเตอร์อีก
ใช่ใช่
หลุยส์พาสเตอร์เนี่ยตายน่าจะ80อันโตนเบลแชมตาย89ไปดูใน YouTube ได้เลยนะ เพื่อนของอังตวนเบลเพื่อนของหลุยส์พาสเตอร์เนี่ยชื่ออังตวนเบลแชม เขาบอกว่า เชื้อโรคมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเองนะในตัวเราเนี่ยที่สำคัญคือภูมิต้านทาน
อืม
ภูมิต้านทาน สำคัญกว่าแต่ผมบอกให้ว่าที่ร้ายกว่าภูมิต้านทานและทำลายภูมิต้านทานคืออารมณ์ของเรา แล้ววิธีการแก้สำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งนะ ให้คิดบวกนี่มาเลย positive thinking
ครับ
คุณต้องทำให้ได้เลยผมเนี่ยจะเป็นคนคิดลบคิดร้ายในตอนเด็กๆนะ คิดลบคิดร้ายแล้ว เดี๋ยวนี้นะผมบอกฮะผมไม่ดูการเมืองเลยเมืองไทย มันทำให้เราเลวเราชั่วคิดว่าคนนั้นไม่ดีดีร้าย ผมเดี๋ยวนี้ผมไม่มีใครดีกว่าใคร ใครร้ายกว่าใครดีกว่าใครมี แต่ใครร้ายจนเราเกลียดไม่มีเลย ผม คัดมันออกมา มองคนเนี่ยหาแต่ข้อดีเขาอย่างเดียว
ครับ
สมอง ใสปิ๊งเลย วันๆมีแต่หัวเราะ <laughs> มีแต่หัวเราะมีแต่เหรอ ผมเนี่ยก็จะเป็นคนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้แต่ก่อนตอนเด็กๆไม่ค่อยชัดเจนนะรู้สึกตัวเองกดตัวเองว่าเราเนี่ยสอบสู้เพื่อนจบวิศวะจบอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลยเราคือหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้